สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่สนใจ ในวิทยุ พกพาขนาดเล็กนะครับ FM AM SW นะครับหรือ Shortwave นะครับเหมือนสมัยก่อนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับหลายคนก็ไม่ค่อยฟังแล้วแหละนะครับตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่มี YouTube นะครับแต่ว่า สำหรับผมเองนี่ผมค่อนข้างจะฝังใจกับ ตัววิทยุคลื่นสั้นนะครับเพราะว่าเป็น สมัยก่อนถือว่าเป็นแหล่งความรู้นะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับทางต่างประเทศแล้วก็ ในเรื่องของการเรียนภาษานะครับเพราะว่าสมัยก่อนจะมีสถานี VOA นะครับ Radio Australia หรือ BBC World Service นะครับแม้กระทั่ง เรียนภาษาญี่ปุ่นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นแถวเพื่อนบ้าน นะครับมาเป็นทางลาวทางกัมพูชานะครับทางเมียนมานะครับบางทีก็มาจากทางรัสเซียก็มีนะครับ สำหรับนะครับวิทยุที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับก็เป็นวิทยุยี่ห้อ XHDATA นะครับ ขอดัดจริตหน่อยนะครับ นะเพื่อให้ออกเสียงถูกต้องนะครับ เพราะว่าพวกเราส่วนใหญ่จะบอกว่า data data นะครับจริงๆแล้วไปเปิด dictionary นี่เขาออกเสียงว่า data นะครับหรือ data นั่นแหละครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับฟีเจอร์ที่เขาเขียนเอาไว้แปะไว้ในข้างกล่องนะครับ บอกว่ามีแบตเตอรี่ในตัวนะครับมีเล่น mp3 ได้นะครับ มีวิทยุนะครับใส่หูฟังนะครับอ่าน micro SD นะครับแล้วก็ เขียนว่า USB นะครับมีพอร์ต USB ให้ด้วย นะครับ ก็ลองมาแกะกล่องกันเลยนะครับจริงๆแล้วผมแกะก่อนแล้วนะครับมันจะมี bubble อยู่นะครับ แกะออกมานะครับภายในกล่องก็จะมีตัว วิทยุ นะครับขนาดเล็กเท่านี้นะครับถ้าเทียบฝ่ามือนะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็ขนาดไม่ใหญ่เกินไปนะครับเหมาะกับการพกพานะครับ แล้วก็ สายชาร์จนะครับ สายชาร์จ USB นะครับแล้วก็ อันนี้คือสายคล้องมือนะครับก็มีแค่นี้ครับนะในราคาที่ไม่แพงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจ วิทยุพกพาเอาไปนอนฟังอยู่ทุ่งนานะครับเอาไปนอนนาก็ถือว่าโอเคนะครับ รอบข้างนะครับฝั่งด้าน ซ้ายไม่มีอะไรนะครับด้านขวาก็จะมีตัว หาคลื่นนะครับนะมี tuner นะครับแล้วก็มี volume นะครับ มีช่องพอร์ต หูฟังนะครับ เสาอากาศนะครับ ก็ยาวพอสมควรนะครับถือว่ายาวพอสมควรสำหรับวิทยุขนาดเล็กนะครับ นะราคาถูกๆนี่บางทีสั้นแค่นี้ก็มีนะครับผมเคยซื้อมาครับนะสั้นจนรับอะไรไม่ได้เลยก็มีนะครับอันนี้ถือว่าให้มายาวพอสมควรนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมี พอร์ตชาร์จนะครับมี selector 3 ทางนะครับมีปิดนะครับ เล่นวิทยุนะครับแล้วก็ วิทยุนะครับ mp3 อยู่ตรงกลาง ตรงนี้ก็เป็นปุ่มที่ใช้ในการควบคุมการทำงานของ mp3 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับถ้าเราแกะออกมาก็จะมี บอกเอาไว้นะครับว่าเป็น FM AM Shortwave นะครับ12 band FM มีตั้งแต่ 64 ถึง 108 นะครับที่รับได้ปกตินะครับแต่ของเรานี่ก็คือ 88 ถึง 108 นะครับ นะเพราะฉะนั้นต่ำกว่านี้เราคงไม่มีใครไปเล่นแล้วนะครับ นะแล้วก็ AM หรือว่า MW นะครับ Mid เป็น Middle Wave นะครับ นะเป็น AM ก็ได้นะครับนะถ้าเป็นวิทยุธานินสมัยก่อนนี่ก็จะเป็น MW นะครับแล้วก็ SW ก็คือ Short Wave นะครับ ใช้ไฟ 5 โวลต์ 500 มิลลิแอมป์ นะครับแล้วก็ขนาดของแรงดันแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์นะครับ ทำในประเทศจีน ครับ ตรงนี้เราก็แกะออกมานะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในครับเป็นแบบ BL5C นะครับเหมือนกับที่ใช้ในโทรศัพท์ แบบปุ่มกดสมัยก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เครื่องเล่น หลายๆอย่างนะครับที่มาจากประเทศจีนก็นิยมใช้แบตเตอรี่แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วก็สะดวกดีนะครับนะเราไม่ต้องไปซื้อแบตเตอรี่แบบขนาด AA หรือ AAA มาใส่นะครับ นะก็ชาร์จได้นะครับ นะคิดว่าน่าจะมีอะไรแบตเตอรี่สำรองอยู่นะครับ ต่อไปเราก็มาดูการทำงานของมันนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ลอง เปิดฟังวิทยุนะครับแล้วก็ปรับ selector switch นะครับ อันนี้ไม่ใช่การหาในระบบดิจิตอลนะครับเราต้องใช้ปุ่ม ในการหมุนคลื่นหานะครับอย่างระมัดระวังนะครับ นะในการหมุนก็ค่อนข้างนุ่มมือนะครับ นะไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับนะค่อนข้างนิ่มนวลนะครับถ้าหากว่าเราจะค่อยๆปรับนะครับ ถ้าหากว่าเราจะค่อยๆปรับนะครับนะก็รับ FM ได้ปกติดีนะครับ นะ แต่ต้องปรับสายอากาศกันหน่อยนะครับ FM ก็เขียนเอาไว้นะครับ มันจะมี2 band นะครับ มี FM 1 FM 2 นะครับ ส่วนประเทศไทยของเรานี่ใช้ FM 2 นะครับ ไม่มี FM 1 นะครับ เวลาเราใช้วิทยุก็จะมีไฟ indicator นะครับ สีเขียวนะครับ นะบอกว่าตอนนี้กำลังเล่นวิทยุอยู่นะครับ นะอันนี้ก็สถานีวิทยุชุมชน ปกติผมไม่ค่อยได้ฟังนะครับ FM วิทยุชุมชนนะเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะขายยาขายปุ๋ยนะครับนะไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่ นะครับนะส่วนใหญ่ผมจะโฟกัสไปที่AM หรือไม่ก็ shortwave นะครับ เพราะว่าอยากจะฟังข่าวสารมากกว่า แล้วก็อยากจะ ฝึกฟังภาษา ในแบบโบราณนะครับ แบบในอดีตนะครับ เราปรับไปมันจะมีตัวบอกนะครับเป็นสีขาวๆอยู่นะครับ ว่าเรากำลังเคลื่อนสวิตช์ไปตรงไหนนะครับ บางรุ่นนี่ไม่มีนะครับตรงนี้ นะต้องกะเอานะครับนะ ก็ ถ้า AM ก็ตัวนี้นะครับ นะซึ่งเดี๋ยวนี้ AM บ้านเราก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีสถานีแล้วนะครับ นะก็จะมีบ้างนะครับก็คือ ฟังหวยนั่นเองนะครับ นะแล้วก็ shortwave นะครับ shortwave ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ shortwave นะครับ ปกติผมซื้อมาผมจะทดสอบ shortwave นะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบฟัง shortwave ฟังแล้วมันได้ความรู้สึกดีนะครับ เหมือนตอนเราเป็นเด็กเลยครับ เมื่อสัก 30-40 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องนะครับ มีคลื่นรบกวนเยอะแยะนะครับ อาจจะรับไม่ได้หรือว่ารับได้ไม่ชัดนะครับ
Ngày xưa có một cái lối mà thuyền lên thì cát
หลังๆมา นี่ shortwave นะครับ
kéo lên là
ก็มักจะเป
rất nhiều, chủ yếu là
็นภาษาจีนนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ
ngày xưa mà đi.
ก็โอเคนะครับ คุณภาพเสียงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ปกติวิทยุขนาดเล็ก พวกนี้นะครับ เสียงแหลมเสียงกลางจะออกเยอะนะครับ ฟังแล้วหนวกหู นะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้เสียงมันดังนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ ถือว่ามีเสียงทุ้มเสริมเข้ามาด้วยนะครับนะเหมาะกับการใช้ฟังเพลงเหมือนลำโพงบลูทูธแทนบลูทูธขนาดเล็กได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่ารุ่นนี้ไม่สามารถรับบลูทูธได้นะครับ ผมเคย search ในอินเทอร์เน็ตมันมีรุ่นหนึ่งนะครับมาเรียกว่ายี่ห้อซูเปอร์โซนิกนะครับ เห็นว่าใส่บลูทูธได้ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวมีโอกาสจะซื้อมารีวิวให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะดู การทำงานของ การอ่าน mp3 นะครับอันนี้เป็น micro SD card นะครับ 128 จิกนะครับ ไม่รู้ว่าจะอ่านได้หรือเปล่ารองรับหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองใส่ดูนะครับ โอ้ได้แล้ว ใส่เสร็จปั๊บนะครับ เราก็ปรับ selector switch นะครับ ไปอยู่ตรง mp3 อยู่ตรงกลาง ก็จะขึ้นไฟสีแดงนะครับ บอกว่า ตอนนี้ mp3 กำลังเล่น นะครับ เราก็ควบคุมผ่านตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ คุณภาพเสียงโอเคเลยนะครับสำหรับวิทยุขนาดเล็กนะครับ ไม่แพ้ลำโพงบลูทูธ ขนาดเล็กนะครับ ขนาด 3 วัตต์นะครับ คุณภาพเสียงดีนะครับ อันนี้ ปกติผมเป็นคนฟังเพลงสากลมาตั้งแต่เด็กนะครับ นะเป็น คนที่ฟังเพลงไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะครับ เป็นลูกทุ่งลูกบ้านนอกลูกบ้านนา นะแต่ชอบฟังเพลงฝรั่งนะครับ นะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ฟังไปนะครับ นะที่ผมชอบก็คือทำนองมันเพราะดีนะครับ นะอย่างเพลงนี้ชื่อเพลงว่า Lay It on the Line นะครับของคณะ Triumph นะครับ นักร้องเสียงสูงมือกีตาร์ฝีมือดีมาก ครับ เล่นได้นะครับ ต่อไปจะลองทดสอบครับ วิทยุบางยี่ห้อเนี่ยถ้าหากว่าเราปิดไปแล้ว นะครับ พอเราเปิด mp3 ปั๊บ มันจะมาเล่นใหม่ นะครับ เริ่มเพลงหนึ่งใหม่นะครับ หลายยี่ห้อเป็นแบบนี้นะครับนะยี่ห้อแพงๆก็ยังเป็นนะครับ นะยี่ห้อแพงๆก็ยังเป็นนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ผมซื้อมานะครับยี่ห้อ ไอว่าครับเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ นะตัวใหญ่ราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่พอเวลาเล่น mp3 เสร็จปั๊บ เราปิดนะครับ เปิดมาใหม่มันก็ กลับมาเล่นเพลงที่หนึ่งใหม่นะครับ มันไม่จำเพลงล่าสุดที่เราเล่นนะครับ ก็ถือว่าควรเนาะถ้าเทียบกับราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่อันเนี้ยนะครับเราทดสอบดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ผมปิดแล้วนะครับจะลองเปิดใหม่ครับ mp3 มันจะจำเพลงเมื่อสักครู่นี้ได้ไหมครับ โอเคครับใช้ได้ครับ หมายความว่าเราปิดไปแล้วนะครับเราเอาใส่เข้าไปใหม่นะถ้ายังเป็น SD card ตัวเก่ามันก็ยังเล่นเพลงเก่าต่อจากเดิมให้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือถอด SD card ออกนะครับ ปิดเครื่อง แล้วลองใส่เข้าไปใหม่ดูซิว่ามันจะกลับมาเพลงที่หนึ่งใหม่ หรือว่ามันจะยังเล่นต่อหรือเปล่านะครับ ต้องใช้เล็บจิกนะครับ ค่อยๆทำนะครับ SD card ก็ซื้อของดีๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับผมใช้ SanDisk นะครับ ถ้าซื้อของถูกๆหรือของปลอมเนี่ย ฟังไปสักหน่อยนะครับแผ่น SD card ของท่านมันจะอ่านไม่ได้นะครับอ่านไม่ได้ไม่พอนะครับ บันทึกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ก็ต้องหักทิ้งอย่างเดียวนะครับ ดูนะครับ มันจะกลับมาเล่นเหมือนเดิมไหม โอเคครับใช้ได้นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ XHDATA D-328 นะครับ คุณภาพดีราคาถูกนะครับ เล่น mp3 ขนาด 320 นะเพลงผมใช้นี่ก็คือ 320K นะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ